สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีคำคมเพ้อแคปชั่นเพ้อไปเรื่อยมาฝากกัน จะมีอะไรกันบ้างนั้น เรามารับชมรับฟังกันเลยค่ะ จงใจเย็นกับทุกความหาเหวที่เข้ามาในชีวิต บอกตัวเองไว้ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป บางครั้งเราก็เหนื่อยจนอึดอัด อยากตะโกนดังๆว่า กูไม่ไหวแล้วโว้ย แต่สิ่งที่ทำได้แค่สูดหายใจเฮือกใหญ่ พร้อมกับต่อสู้กับชีวิตที่ดีบ้างห่วยแตกบ้างปะปนกันไป เหนื่อย แต่ก็ไม่กล้าบอกใครว่าเหนื่อย ท้อก็ไม่กล้าบอกใครว่าท้อ ได้แต่บอกตัวเองในทุกๆวันว่า สู้ๆนะ ต่อให้อดทนเก่งแค่ไหน เมื่อถึงจุดที่ไม่ไหว มันก็ท้อเป็นเหมือนกัน ไม่แปลกหรอกที่จะนิ่งขึ้น เพราะที่ผ่านมาเราเรียนรู้แล้วว่าการแสดงออกทุกๆอย่างที่รู้สึก มันไม่ได้ทำให้ทุกอย่างดีขึ้น เข้าใจแล้วว่าทำไมโตมาถึงต้องเงียบมากขึ้น เพราะการเงียบมันทำให้เราผ่านสถานการณ์ยากๆมาได้ แบบไม่ต้องเหนื่อย บางครั้งที่เงียบไม่ใช่ไม่รู้สึกนะ แต่แค่ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงแล้ว เมื่อไหร่ที่โกรธจนเงียบ นั่นแหละ คือพร้อมจะพังทุกอย่างแล้ว ถึงเราจะโตแค่ไหน ไม่ได้แปลว่าจะทนไหวได้ทุกเรื่อง ไม่ว่าเราจะเก่งแค่ไหน เมื่อถึงจุดที่มันไม่ไหว ก็ต้องร้องไห้กันทุกคนแหละ ไม่คาดหวังกับอะไรแล้ว แค่วันไหนดีก็ขอให้ดีไปนานๆ วันไหนที่แย่ก็ขอให้ผ่านไปเร็วๆ คิดถึงเมื่อก่อนตอนที่เรามีความสุขได้ โดยที่ไม่ต้องแสร้งทำ บางความรู้สึกเราก็บอกใครไม่ได้นะ ได้แต่เก็บเอาไว้ในใจ เพื่อให้มันผ่านไปในแต่ละวัน ไม่ยุ่งกับใครใช้เวลาทั้งหมดหาตังค์เหนื่อยก็นอนพัก เพราะชีวิตทุกอย่างต้องใช้เงิน เพราะถ้าไม่มีเงิน แม้แต่หมาก็ไม่มอง พอโตขึ้นจึงรู้ว่าชีวิตไม่ได้ต้องการอะไรเลย นอกจากมีตังค์ใช้ในทุกๆวัน วิ่งมาตั้งนาน เพิ่งรู้ว่าปลายทางไม่มีเส้นชัย ลองปล่อยทุกอย่างไปแล้วรอดูว่าอะไรยังอยู่กับเรา ขอบคุณนะคะที่รับชม ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ดีๆ และเป็นกำลังใจ ขอบคุณค่ะ